สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีกุมถือได้ว่าเป็นราศีที่ 11 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมก็คือคนเทน้ำ ชาวราศีนี้เป็นคนที่ฉลาดมีหัวคิดก้าวหน้าและรักอิสรภาพด้วยความที่ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำราศีดังนั้นแล้วชาวราศีนี้จึงมีความคิดที่เป็นอิสระและออกจะแหวกแนวไปสักหน่อยพวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่น คนราศีกุมเป็นคนที่ขี้อายและเงียบโดยกำเนิด แต่ในทางกลับกันก็เป็นคนที่ประหลาดและกระตือรือร้น อย่างไรก็ตาม ทั้งสองสิ่งนี้เมื่อรวมกันชาวราศีกุมก็ยังเป็นนักคิดที่มีความรุ่มลึกและมีสติปัญญาอย่างมาก อีกทั้งยังชอบช่วยเหลือผู้คนนะครับ พวกเขายังสามารถที่จะมองสิ่งต่างๆ มองปัญหาต่างๆ ได้อย่างไร้อคติได้อย่างทะลุปลุกโป่งนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นี่เองทำให้ชาวราศีกุมสามารถที่จะเป็นคนแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายดาย สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีชาวราศีกุมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นคำทำนายพิเศษนะครับ ก่อนสิ้นปี เรามาดูกันว่าชาวราศีกุมจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ ราศีกุมจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่กำลังจะมาถึงก่อนสิ้นปี 2567 นะครับ ชาวราศีกุมทั้งหลายทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่กันได้เลยนะครับ ในช่วงเวลานี้ดวงชะตาของชาวราศีกุมหลายๆท่านกำลังจะเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะครับ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชีวิตในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก หรือแม้แต่กระทั่งทัศนคติในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะครับ ถือได้ว่าเป็นข่าวดีเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ชาวราศีกุมหลายๆท่านอาจมีโอกาสใน เรื่องของการงานได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานได้เปลี่ยนงานใหม่นะครับ หรือได้รับมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะนำพาให้ชาวราศีกุมนั้นเติบโตในอาชีพในสายงานที่ทำอยู่แบบก้าวกระโดด ถือได้ว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานเป็นอย่างยิ่ง อันนี้ก็คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตก่อนสิ้นปี ดังนั้นแล้วชาวราศีกุมก็ขอให้เตรียมตัวนะครับ พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงพร้อมรับมือกับโปรเจกต์ใหญ่กับงานใหญ่ที่จะโดนโยนมาทดสอบนะครับ เรื่องต่อมาเรื่องสำคัญต่อมานะครับเกี่ยวกับการเงิน หลายๆท่านมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภนะครับหรือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางใหม่ๆแต่ในขณะเดียวกันก็ควรระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกินความจำเป็น หมายความว่าในช่วงนับจากนี้ไปชาวราศีกุมหลายๆท่านมีโอกาสนะครับที่จะหาเงินได้ มากกว่า1ช่องทางมีรายรับมากกว่า1ช่องทางมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำนะครับแต่สิ่งที่ควรระวังก็คือเมื่อได้เงินก็ควรจะบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีไม่ควรชะล่าใจไม่ควรประมาทนะครับเอาเงินไปใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือใช้จ่ายในสิ่งที่มันเกินตัวนะครับเพราะ ถ้าปฏิบัติอย่างนี้มันก็จะเกิดการติดขัดไม่มีสภาพคล่องในเรื่องของการเงินในอนาคตก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินได้นะครับสิ่งต่อมาคือเกี่ยวกับความรักชาวราศีกุมสำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะครับ อาจจะได้พบเจอคนพิเศษที่เข้ามาเติมเต็มชีวิต หรือ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เคยคุยกันอยู่แล้วนะครับอาจจะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้น มันแกร่งยิ่งขึ้นเช่นอาจจะมีเหตุการณ์ได้ไปท่องเที่ยวได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันหรือได้ไปเจอครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วมันทำให้จากที่แบบว่าคุยกันแล้วมันมีเหตุการณ์ที่จะต้องว่าตัดสินใจที่จะต้องเดินหน้า ความสัมพันธ์นี้แบบแน่นอนมากขึ้นก็ถือได้ว่าเป็น สิ่งที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับอย่างไรก็ตามชาวราศีกุมทุกๆท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับก็ขอให้เปิดใจรับฟังความคิดเห็นผู้คนรอบข้างให้มากเป็นพิเศษนะครับอย่าเอาแต่ใจตัวเองอย่าคิดว่าตัวเองเก่งอย่าคิดว่าตัวเอง จัดการอะไรสิ่งใหม่ๆได้พยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพัฒนาตนเองอยู่เสมอทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตมันก็จะทำให้ท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญนะครับ สำหรับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆก่อนสิ้นปีนะครับก็คืออันดับแรกเลยชาวราศีกุมจะต้องเปิดใจนะครับถ่อมตนยอมรับฟังยอมขอความคิดเห็นจากคนรอบข้างยอมรับการเปลี่ยนแปลงลองเปิดใจรับฟังความคิดเห็นผู้อื่นบ้างนะครับแล้วพิจารณาสิ่งที่ตนเองมีสิ่งที่ตัวเองสามารถกระทำได้เอามาต่อยอดเอามาปรับทุกอย่างที่เคยติดที่เคยมีปัญหาก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตควรจะมีการวางแผนล่วงหน้านะครับจะช่วยให้ชาวราศีกุมนั้นมีการ เขาเรียกว่าพัฒนามีการรับมือกับอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดีขอให้ดำเนินตามแผนที่ตัวเองวางไว้เพราะชาวราศีกุมเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วนะครับคิดอะไรวางแผนอะไรก็ดำเนินตามที่ตัวเองได้วางเอาไว้ก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับสิ่งสำคัญอย่าลืมพัฒนาตัวเองนะครับให้มีความรู้ให้มีความสามารถอยู่เสมออย่าคิดว่าตัวเองเก่งอย่าคิดว่าแค่นี้พอแล้วไม่จำเป็นจะต้องขอความช่วยเหลือจากใคร ไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้ เพราะการที่เราถ่อมเนื้อถ่อมตนนะครับขอความคิดเห็นจากคนรอบข้างอยู่เป็นประจำก็จะได้รับมิตรภาพที่ดีจะได้รับความร่วมมือที่ดีถึงแม้ว่าในสิ่งนั้นๆเราอาจจะรู้อยู่แล้วเราอาจจะคล่องอยู่แล้วเราอาจจะเก่งอยู่แล้วแต่เราลองขอความคิดเห็นจากทุกๆคนที่เราสามารถคุยได้ดูเพื่อมันอาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงความคิดของเราให้มันดียิ่งขึ้นจากที่เราคิดไว้คนเดียวมันดีอยู่แล้ว พอได้รับความคิดเห็นจากคนรอบข้างมันก็ดียิ่งขึ้นแล้วความสัมพันธ์การพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างกับคนในองค์กรกับคนในครอบครัวมันก็จะดียิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่อาจารย์อยากจะเตือนนะครับชาวราศีกุม อย่าชะล่าใจขอให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับเพราะสุขภาพร่างกายที่ดีจะนำมาซึ่งความสำเร็จจะเจองานยากงานน้อยงานอะไรแค่ไหนถ้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับท่านก็จะสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นได้แต่สำหรับชาวราศีกุมท่านใดที่ชะล่าใจไม่ดูแลตัวเองอาจจะล้มป่วยอาจจะเป็นหวัดเป็นไข้ได้พอมีปัญหาอะไรก็ไม่มีกระจิตกระใจอยากจะแก้ จากดวงชะตาแทนที่มันกำลังจะพัฒนากับจะต้องมาลดน้อยถอยลงด้วยความประมาทของเราเพราะการที่ไม่ดูแลตัวเองนะครับสิ่งสำคัญสุดท้ายที่อาจารย์อยากจะเตือนก็คือในเรื่องของอารมณ์นะครับอย่าปล่อยให้ความมีทิฏฐิอย่าปล่อยให้ความ ถือเขาเรียกว่าเห็นตัวเองเป็นใหญ่มาครอบงำมาครอบคุมจิตใจทำให้เสียเพื่อนฝูง อย่าคิดว่าตัวเองเก่งอย่าคิดว่าตัวเองจัดการได้ขอให้ถ่อมเนื้อถ่อมตนมีอะไรก็พยายามคุยพยายามใจเย็นแม้แต่กระทั่งกับคนรักกับคนในครอบครัวก็ขอให้ใจเย็นคุยกันถ้าชาวราศีกุมปฏิบัติตามนี้ได้ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก่อนสิ้นปีจะมีโชคลาภก้อนใหญ่จะมีความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตแน่นอนนะครับ เอาละครับนี่ก็คือภาพรวมดวงชะตานะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชาวราศีกุมก่อนสิ้นปี 2567 นี้นะครับ ชาวราศีกุมท่านใดหากมีโอกาสเข้ามารับฟังคลิปนี้รู้สึกว่าคำทำนายนี้มันมีประโยชน์กับตัวเองไม่มากก็น้อย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ เพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับ ถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขาและมันเกิดประโยชน์ มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับ สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ต้องขออวยพร ให้ชาวราศีกุมทุกๆท่านเลยนะครับ จงมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง ถ้าเป็นไปได้ก็ตรวจดวงชะตาประจำปี 2568 ไปเลยนะครับ อย่าเสียดายเงินเล็กๆน้อยๆเรารู้แนวทางชีวิตของเราอ่ะมันดีนะครับ เราจะได้เตรียมตัวเราจะได้วางแผน คนหลายๆคนนะครับ เสียมากเสียง่าย เสียน้อยอย่างนี้เสียยากนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีกุมมี ความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ สวัสดีครับ